สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูมาม่าไข่ตุ๋นต้มยำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเป็นเมนูง่ายๆที่สามารถทำกันได้ทุกคนเลยนะครับเบื่อมาม่าต้มแบบธรรมดาแล้วนะครับวันนี้เราเปลี่ยนเป็นไข่ตุ๋นมาม่าดูนะครับรสชาติจัดจ้านถึงใจแถมมีน้ำซุปแซ่บๆให้ซดด้วยนะครับที่สำคัญเมนูนี้ราคาถูกมากนะครับไม่เกิน50 บาทสามารถทานได้2คนสบายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ออกไปไหนไม่ได้นะครับหรือว่าอยู่ในช่วงกักตัวแบบนี้นะครับเป็นเมนูทางเลือกอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นมาม่าบิ๊กแพ็ครสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องตกแต่งนะครับก็จะมีมะนาวฝานใบมะกรูดตะไคร้พริกซอยแล้วก็ผักชีครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะใส่ในไข่ตุ๋นนะครับไข่ไก่4ฟองแล้วก็น้ำเปล่า250มิลลิลิตรครับต่อไปในส่วนของน้ำหมูสับนะครับเราก็จะมีหมูสับ150กรัมแล้วก็น้ำซุป250มิลลิลิตรจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราตอกไข่ก่อน4ฟองนะครับ วันนี้เราจะใช้ปริมาณที่ทานได้ถึง2คนเลยนะครับ ไข่ไก่เราตอกก่อน4ฟองนะครับจากนั้นเราก็ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ตีไข่ให้แตกนะครับเราจะปรุงรสให้ไข่ตุ๋นเรามีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ พอตีไข่แตกเรียบร้อยแล้วเราเติมน้ำเปล่าลงไปครับ แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่กับน้ำเปล่าเข้ากันเลยนะครับตัวน้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้ไข่ตุ๋นของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็เด้งนะครับถ้าใครต้องการให้ไข่ตุ๋นเราเนียนๆนะครับเพื่อนๆเอามากรอง1รอบนะครับไข่ตุ๋นของเราก็จะเนียนขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมมาม่าบิ๊กแพ็คมานะครับเราขยำให้เละเลยนะครับจากนั้นก็เทใส่ลงไปในไข่ตุ๋นครับ คนให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราก็เตรียมนำไปใส่ซึ้งนึ่งได้เลยครับ เมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับเด็กๆก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็มีลูกๆเขาก็อยากทานนะครับเขาก็จะทำของเขาทานเองนะครับนี่นะฮะพี่น้องช่วยกันทำนะครับตอกไข่ตีไข่เติมน้ำนะครับแล้วก็ปรุงรส ทำเองเหมือนผู้ใหญ่ทำเลยนะครับเป็นเมนูที่ง่ายจริงๆนะครับเด็กๆก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆเขาได้ลองฝึกทำด้วยนะครับทำเองแล้วเขาก็ทานเองนะครับเขาก็จะมีแบบกำลังใจในการทานด้วยนะครับ ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับชวนเขามาทำกิจกรรมแบบนี้บ้างก็จะช่วยให้เขาผ่อนคลายนะครับเวลาเรียนเครียดๆมานะครับเขาก็ได้มาเล่นได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เรากลับมาที่ไข่ตุ๋นของเรานะครับ พอเราใส่มาม่าลงไปในไข่ตุ๋นเรียบร้อยนะครับ เราตั้งซึ้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็นำไข่ตุ๋นใส่ลงไปได้เลยครับ เราจะนึ่งไว้ประมาณ 20-25 นาทีนะครับ ระหว่างรอไข่ตุ๋นสุกนะครับ เราก็จะมาทำน้ำต้มยำหมูสับกันนะครับ เรานำน้ำซุปหรือน้ำเปล่าใส่ลงในหม้อนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไปครับ เราจะรวนหมูสับให้สุกก่อนนะครับ พอหมูสับสุกแล้วเราก็ปรุงรสครับ เราก็จะใช้ผงปรุงรสของมาม่าเนี่ยครับใส่ลงไปได้เลยครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เพื่อนๆก็ชิมรสชาตินะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการความเผ็ดความเปรี้ยวนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ครับ นี่นะครับ พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะนำไปราดบนไข่ตุ๋นได้เลยครับ พอเรานึ่งไข่ตุ๋นครบ 25 นาทีนะครับ เพื่อนๆลองแหวกดูตรงกลางนะครับ ถ้าไม่มีน้ำขึ้นมาแสดงว่าสุกใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำต้มยำหมูสับลงมาราดที่ไข่ตุ๋นได้เลยนะครับ แล้วเราก็ตกแต่งหน้าให้ดูน่าทานนะครับ วันนี้เราก็ใช้มะนาวฝาน ตะไคร้ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับ แล้วก็โรยด้วยผักชีอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมนูมาม่าไข่ตุ๋นต้มยำนะครับ เมนูนี้จัดจ้านแล้วก็มีไข่ตุ๋นนุ่มๆเด้งๆอยู่ด้านล่างนะครับ แถมมีน้ำซุปแซ่บๆให้ซดด้วยนะครับ คล่องคอแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ราคาไม่ถึง 50 บาทนะครับ แถมทานได้ 2 คนอิ่มๆเลยนะครับ เป็นเมนูกักตัวในช่วงที่เราออกไปไหนไม่ได้นะครับหาวัตถุดิบที่มันมีอยู่ในบ้านเนี่ยเอามาทำเป็นเมนูนี้ดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ